สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อมหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระ ยุคต้นแล้วนะครับ องค์นี้ แล้วก็เป็นพระที่ มีลักษณะคล้ายกับ เรียกว่าเป็น ยางโมกป่า ยางโมกป่ายางจิกหรือว่ายางลังนี่นะครับเป็นตัวเชื่อม ให้เนื้อพระเนี่ย ยึดมั่นแล้วก็ติดแน่นนะครับ เพราะบางส่วนเราดูพระโอละเนี่ย ปูนเปลือกหอยแท้ๆเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะเพื่อนๆเนี่ย พระพักแล้วก็พระโอละตรงช่วงขาช่วงพระบาทเนี่ย เราเห็น กรวด หินดินทรายโดนน้ำกัดน้ำเซาะเนี่ย มันก็จะมีรูเล็กรูน้อยเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติถูกต้องไหมครับ นั่นแหละ หรือเรา เอาไปวางไว้ มันก็เหมือนเหมือน เหมือนมือเราที่ทำอ่ะ มันไม่เป็นธรรมชาตินะครับแบบนั้นนะ ดังนั้นพระสมเด็จเนี่ยร่องรอยที่การหลุดของท่านเนี่ยเห็นไหมครับ ต้องก็หลุดออกไปเป็นธรรมชาติอย่างนี้ให้เห็นนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่ดูแล้วเนี่ย ว่าจะไม่เป็นจริงนะครับ เราก็สังเกตแล้วก็เฝ้ามองดูให้ดีนะครับ เพราะว่า พระแท้เนี่ย บางครั้งก็ พิมพ์นิยมพิมพ์ไม่นิยมเราก็ต้องดู เพราะอย่างมหาเนี่ยดูพระเนี่ยดูมวลสารนะ ดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติจับพลิกสองก็หาความเก่า หามวลสารหาความเป็นธรรมชาติแบบนั้นเองนะเพราะอย่างมหาไม่ได้ไป ดูว่าพิมพ์ต้องเป็นแบบนั้นนะ พิมพ์ต้องเป็นแบบนั้นหรือว่า ตำหนิต้องเป็นอย่างนู้นนะครับอันนี้มัน มันสร้างขึ้นมาได้ถูกต้องไหมครับ เมื่อสร้างขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ต้องมีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายที่เราจะต้อง สังเกตและเฝ้ามองนะครับ สังเกตและเฝ้ามอง ถ้า เพื่อนๆ เห็นความงาม ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องดูเออความงามของธรรมชาติ ความงามของ มวลสาร ความเก่าของเป็นธรรมชาติให้เราคิดอย่างนั้นนะครับ เราอย่าไป เราอย่าไป ฟังหรือเราอย่าไป เรียกว่าไปดู ของ ของเซียนนะ ของเซียนหรือว่าของพวกขายพระนะเพื่อนๆจะทำให้เราแบบ ไปยึดติดในภาพเหล่านั้นนะ เราก็ไม่มีทางแห่งการบรรลุนะเพราะว่าเราไปยึดติดภาพพวกนั้นนะครับ อย่างองค์เนี้ย ที่เรามาทั้งหมดต้องมวงเนี่ย ก็คือพระที่หลุดพระที่แตกพระที่หักอย่างเงี้ย ดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดู ดูด้านหลังท่าน กับด้านข้างนะครับด้านข้างก็เป็นธรรมชาติ ด้านหลังนี่โบราณท่านเรียกว่าหลังหวีเสนียดนะเพื่อนๆแต่พระมหานี่มักจะเรียกว่าหลังหลังเสี้ยนไม้นะ หลังเสี้ยนไม้เพราะว่าท่านเหมือนเสี้ยนไม้ เสี้ยนไม้ไผ่นะเพื่อนๆนี่อย่างนี้นะครับ ดูขอบ ขอบท่านก็ไม่เรียบตึงนะนี่ ก็ไม่คม มนทื่อเลยอย่างเงี้ยขอบท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อเราดูภาพใกล้ๆจะเป็นยังไง เราเห็นภาพรวมองค์รวมอย่างนี้เรามาดูภาพใกล้ๆที่เป็นแบบ ทำให้เราได้ศึกษา ทำให้เราได้สังเกตนะ ทำให้เราได้พิจารณาเพื่อนๆเรามาดูกันว่า ความเก่าที่พระยมหาบอกเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับเพียงแค่ทำใจยอมรับมันนะ ยอม ยอมรับในสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรามองเราเห็นเราดูเราก็รู้ได้นะครับ อย่างองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเป็นไงครับเนี่ย เนื้อปูนเปลือกหอย เนื้อปูนเปลือกหอย โดยกายภาพวันหน้าเขาก็ต้องเหมือนหอยถูกต้องไหมครับเพื่อนๆหอยแครงหรือเปลือกหอยแครงเนี่ยอันนี้คือเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ อยู่กลางพระอุระเลยนะครับเนี่ย นี่ก็เนี่ยสีของเปลือกหอยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พระพักตร์เนี่ยเหมือนหัวตะกแตนนะครับปลายนี่ แหลมจดที่ซุ้มระฆัง นะครับ เราจะเห็นซุ้มระฆังบางส่วนหลุดออกไป แต่บางส่วนเนื้อนี่ยุบเข้าไปด้านในเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ยุบเข้าไปด้านใน แล้ว ซุ้มระฆังก็จะ หดเหี่ยว ยุบย่นย่อเห็นไหมเพื่อนๆ เราเห็นการแตกขึ้นของมวลสารนี่เป็นเส้นเลยนะครับ องค์นี้แปลกประหลาดไม่แตกลายสังคโลกนะครับ ท่านก็อยู่ของท่านอย่างนี้นะครับองค์นี้ นี่คือพระอุระนะครับเรามาดูเนี่ย พระบาทหลุดออกไปหมดเลยนะครับเนื้อ เราเห็นตรงนี้คล้ายกับเม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆนี่เม็ดพระธาตุ เราเห็น ปูนเปลือกหอยที่ท่านหลุดหลุดออกไปก็ยังเห็นเป็นช่องทางอยู่ เพื่อนๆก็พิจารณาแยกแยะวิเคราะห์นะ แยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ ถ้าเราคิดว่าเรามีองค์ความรู้ไม่พอเราก็ศึกษาเพิ่มเติมนะ เนี่ยเพื่อนๆดูดูด้านหน้าท่านนะครับ ความงามและคลาสสิกมากนะครับเนี่ย เราดูอย่างนี้เราก็เกิดองค์ความรู้นะครับเพื่อนๆเราเกิดองค์ความรู้ องค์ความรู้ของเราก็ ทำให้เรารอดนะเหมือนเราเข้าสู่สงครามเราฝึกดีแล้วเราไม่กลัวนะครับ มีภูมิคุ้มกันดีแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูประพักนะครับหลุดออกไปหมดเลย เห็นคราบกรวดก้อนเทา แต่เราไม่สังเกตนะเพื่อนๆถ้าท่านได้สังเกตหยิบขึ้นมาสักเม็ดสองเม็ดได้เลยนะครับ ดูความงามของท่านนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเราดูเม็ดนี้นะ คล้ายกับอยู่หน้าอกท่านเลยนะครับเป็นเม็ดใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ย คราบน้ำมันตั้งอิ้วนะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่นี่ก็เม็ดพระธาตุเห็นชัดนะ นี่แหละเพื่อนๆเนี่ยเม็ดพระธาตุเห็นชัดเลยนะครับชัดเจน ตรงนี้ท่านหลุดออกไปแล้วนะครับ เราค่อยๆดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูตามร่องดูตามรือต่างๆท่านก็เป็นของท่านอย่างนี้นะครับ ธรรมชาติเป็นตัวสร้างเรามาดู เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ความงาม ความงามที่ ศิลปะได้สร้างไว้ ดูเม็ดเหลืองเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาเพื่อนๆดูด้านในสิครับ คราบแคลไซต์ครับอนาคตนั้นเกิดขึ้นในองค์พระเนี่ย เห็นชัดเลยนะครับ เราดู ขอบข้างด้านบนบ้างนะครับ ความงามของท่านนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เหมือนเปลือกหอยแครงเลยนะอย่างเงี้ย เปลือกหอยแครงก็เป็นอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้นะครับ ความงามที่เป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราดูทุกจุดนะครับดูทุกจุดดูทุกมุมเลยนะครับ มีรู รูเล็กรูน้อยเกิดขึ้นในองค์พระเห็นได้ชัดนะเพื่อนๆ ดูด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ รอยรอยเส้นเล็กๆเส้นน้อยๆเรียกว่า รอยหนอนด้นนะครับผิวของพระก็ไม่เสมอกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือ คล้ายๆกับคราบแคลไซต์คราบอนาโคไนท์ที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นลักษณะนี้นะครับ ความงามที่เป็นธรรมชาติ ปกคลุมเนื้อที่นะครับ นะครับ คลาสสิกมากนะครับที่ท่านแตกที่ท่านหลุดชำรุดนี้ มาตามองค์ประกอบที่พึงจะมีนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดดูแล้ว ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องสองบ้านด้วยนะครับถือว่าเรา เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับ ใครที่ชอบสวดพระชาวบ้าน ดูพระชาวบ้านแล้วดูไม่ขาดอย่างเงี้ย ประการแรกคำถามที่หนึ่ง บอกว่าโควิด มาแล้วจะหาย หรือว่า ช่วงที่สอง คนเฒ่าคนแก่เรา เจอ เรียกว่าอากาศร้อนหยุดหายใจ ฉับพลัน หรือช่วงที่สาม ช่วงนี้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงผู้คนก็ ร้อนไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาคอย่างเงี้ยคือธรรมชาตินะ เราบังคับกันไม่ได้ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆธรรมชาติดังนั้น เมื่อเรามาเจอพระสมเด็จเนี่ยธรรมชาติก็ต้องมาก่อน เมื่อกี้พูดถึงความเป็นธรรมชาตินะครับ คนเราเนี่ยทำแล้วก็ทำได้มนุษย์เจ๋งยอมรับนะครับ แต่ว่า จะให้เหมือนเหมือนธรรมชาติมันทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆที่พระมหาเล่ามาบอกมาก็ อยากจะ เรียกว่า เป็นการ เกื้อหนุนเกื้อกูลกันให้ให้เราดู นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระแบบไหน โบราณหรือไม่โบราณเรามีข้อยุติเราดูเราก็รู้นะครับอย่างองค์เนี้ยเพื่อนๆดูการแตก การแตกการหยุดการชำรุดของท่านนี่ก็ ชัดเจนพระมหาอ่านเจอคอมเมนต์ของท่านจึงนำมาลงอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับ อยู่ที่ว่าเราเราจะยอมรับในสิ่งที่เราเห็น นะครับ เราไม่ต้องไปอิจฉาตาร้อนพระคนอื่นเวลาเราดูเราสัมผัส นะครับ เจ้าของเขาเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นของแท้เขาจึงให้เราดู นั่นแหละครับเป็นการตรวจสอบที่ชัดเจนนะ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ